วันนี้นะครับเราก็จะมาพูด ถึงเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องการ อัดหน้าจอด้วยโปรแกรม Bandicam นะครับ ซึ่งตัว Bandicam เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ผมใช้บ่อยที่สุดโปรแกรมหนึ่งนะครับเพราะว่า รอบๆเมาส์เขาเนี่ยก็จะมีสีสันนะครับที่ช่วย mark ในการทำให้มองเห็นเมาส์ได้ง่ายนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งก็คือผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม Bandicam ร่วมกับคู่หูของเขาก็คือโปรแกรม bandicut นะครับ ส่วนใน part ที่2เนี่ยก็จะเป็นการ ตั้งค่า Bandicam นะครับแล้วก็เป็นการอัดด้วย Bandicam นะครับแล้วก็ สอนเทคนิคการใช้ bandicut อีกนิดหน่อยนะครับซึ่งการตั้งค่าเนี่ยบางท่านอาจจะดูว่ามันดูวุ่นวายหรือเปล่าแต่จริงๆการตั้งค่าเนี่ยเราทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ สามารถ อัดได้เลยนะครับรันโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็อัดได้เลยเพราะว่าเขาก็จะใช้ค่าที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะครับยังไงก็เชิญรับชมเลยนะครับ พูดถึง เรื่องนี้กันนะครับก็คือการอัดหน้าจอด้วยโปรแกรม Bandicam สำหรับ PC นะครับ โปรแกรม Bandicam สำหรับ PC เนี่ยผมได้ทำคลิปอีก part หนึ่งนะครับเป็นการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งนะครับ Bandicam เนี่ยเขาจะมาคู่กัน2โปรแกรมก็คือ Bandicam กับ bandicut นะครับ สำหรับตัว Bandicam แล้วก็ bandicut เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับก็คือ bandicam.com นะครับ /download นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้เพื่อดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมาหน้าตาไอคอนเป็นแบบนี้นะครับ ในการรันโปรแกรมเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับแล้วก็จะขึ้น box ขึ้นมาเพื่อที่จะถามว่า เราจะอนุญาตให้โปรแกรมนี้รันหรือเปล่านะครับจากนั้นเราก็ตอบตกลงนะครับแล้วเขาก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโปรแกรมนะครับถ้าจะใช้ง่ายๆเลยนะครับก็แนะนำให้ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ สำหรับตัว ตรงนี้นะครับเป็นโหมดการบันทึกหน้าจอสำหรับอาจารย์แล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะได้ใช้แค่ตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นการบันทึกเกมนะครับแล้วก็บันทึกจากผ่านสาย HDMI นะครับ ในตัวหน้าจอนะครับเราก็จะใช้ในโหมด Full Screen นะครับแล้วก็เลือกได้ว่าจะบันทึกหน้าจอที่1หรือหน้าจอที่2นะครับสำหรับคนที่มี2จอส่วนคนที่ต่อจอเดียวนะครับหรือต่อ2จอแต่ว่าเป็นการ Copy หน้าจอเนี่ย ก็จะ ขึ้นแค่ Display 1 หรือ Display 1 เท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นปัญหานะครับสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับ เดี๋ยวผม ส่วนอันนี้นะครับก็คือสามารถเลือกบันทึกรอบๆเมาส์ได้นะครับแต่ว่าสำหรับการสอนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่จำเป็นนะครับในส่วนนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็มีประโยชน์มากนะครับก็คือการเลือกบริเวณที่จะบันทึกนะครับอย่างเช่นสมมติตรงนี้นะครับเราก็เลือกบันทึกได้ว่าเราจะบันทึกส่วนไหนของหน้าจอบ้าง เราจะเลือกบันทึกแค่นี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นกรอบแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะบันทึกเฉพาะ ทั้งหน้าจอก่อนนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเลือกบันทึกหน้าจอ2นะครับก็คือตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ในการตั้งค่าส่วนถัดไปนะครับก็ จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับตรงปุ่มตัวนี้เนี่ยก็จะ สามารถเลือกตั้งค่าได้ทั้งเสียงนะครับเราก็ต้องติ๊กถูกตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ตรงไมโครโฟนเนี่ยเราก็มาเลือกไมโครโฟนที่เราจะใช้นะครับง่ายที่สุดก็คือตั้งเป็น default ก็ได้นะครับ ก็คือตั้งค่าตามระบบเลยนะครับ แต่บางท่านที่ต่อจอ2นะครับต้องระวังดีๆว่า จะต้องไม่เลือกตัวที่เป็น HDMI นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยห้ามเลือกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าหากเลือกตรงนี้เนี่ยเสียงจะไม่เข้านะครับ ผมก็เลือกเป็น external microphone นะครับก็คือไมค์ตัวหนีบปกที่ต่อตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับระดับเสียง ก็ตั้งประมาณ 90-95% นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กช่องโมโนนะครับเพราะว่าไมค์ของเราเป็นไมค์แบบหนีบปกมันมีตัวรับเสียงแค่ตัวเดียวนะครับเลือกใช้ Channel Mono หรือตรงนี้จะไม่ติ๊กก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการตั้งค่าเสียงอันนี้ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วตัวถัดมานะครับเว็บแคมนะครับถ้าหากเราต้องการ เพิ่มหน้าของเราลงไปในจอนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นก็เลือกตัวกล้องนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับดูว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจไหมนะครับตรงนี้เขาตั้งค่ามาก็คือมุมล่างขวานะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับก็มากด Advanced ตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถเลือกได้ ว่าจะให้หน้าของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับอันสุดท้ายนี่ก็คือเต็มหน้าจอนะครับเป็นการบันทึกเว็บแคมอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเลือกขนาดได้นะครับว่าจะเอา overlay ตรงเนี้ยนะครับ overlay size หมายถึงขนาดของหน้าต่างกล้องเนี่ยว่าเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ ตัว XY position เนี่ยเป็นตัวเลือกตำแหน่งนะครับว่าจะให้ จากนั้นนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ Chroma Key ตรงนี้หมายถึงว่าการเลือกใช้การตัดฉากด้านหลังนะครับสำหรับกรณีที่เรามีฉากเขียวนะครับ เราสามารถตัดให้ตัวเราเนี่ย เหลือ ก็คือเหลือแต่ตัวเราไม่เหลือฉากข้างหลังนะครับ ฉากข้างหลังก็จะเหมือนกับเราเนี่ย ยืนพูดอยู่หน้าสไลด์อะไรประมาณนะครับประมาณนั้นนะครับ เมื่อพอใจแล้วก็กดโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ Preview Webcam on Screen ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราอัดไปด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นตัวอย่างที่เป็นเว็บแคมของเราเนี่ย วาง Overlay อยู่บนหน้าจอไปด้วยนะครับ ตัวเมาส์นะครับ ตัวนี้เป็นข้อดีแล้วก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับของโปรแกรม Bandicam นะครับ คือให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ เปิด Show Mouse Cursor ก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะอัดแล้วไม่ติดเมาส์นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมชอบมากๆคือตัวนี้นะครับ Add Mouse Click Effect กับตัว Add Mouse Highlight Effect นะครับ Mouse Highlight ก็คือเนี่ยสีชมพูรอบๆตัวเมาส์นะครับ เหมือนดูในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้าหากเราเลือกตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสี จางๆอยู่รอบวงเมาส์นะครับทำให้เวลาที่เราใช้ Bandicam อัดเพื่อที่จะสาธิตการใช้งานโปรแกรมเนี่ยก็จะค่อนข้างดูง่ายกว่าการใช้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นในการอัดนะครับ ปกติสีที่เขาตั้งมาให้คือสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับ ที่เขาตั้งมาให้ ถ้าเราพอใจเราก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัว mouse click effect เนี่ยก็คือเวลาที่เราคลิกเมาส์นะครับ เวลาเราคลิกเนี่ยมันก็จะมีคลิกซ้ายก็จะเป็น สีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าคลิกขวาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องการคลิกเมาส์เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับตรง play mouse click sound while recording เนี่ยก็คือเราจะให้มีเสียงดังออกลำโพงเราไหมเวลาที่เราคลิกเมาส์นะครับ ถ้าเลือกถูกตัวนี้ก็แสดงว่าติ๊กเมาส์คลิกเมาส์ซ้ายเนี่ยเสียงจะดังขึ้นมา ถ้าเลือกถูกตรงนี้เสียงเมาส์ขวาก็จะดังขึ้นมาเวลาเราคลิกขวานะครับ ตัวโลโก้นะครับเราสามารถเพิ่มโลโก้เนี่ยทับเข้าไปได้นะครับ ไฟล์ที่จะเป็นโลโก้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ PNG นะครับ ขนาดกำลังเหมาะคือประมาณ100คูณ100พิกเซลนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกความโปร่งใสของโลโก้ได้นะครับ ก็คือ opacity ตัวนี้ แล้วตำแหน่งในการวางโลโก้นะครับ สามารถเลือกวางได้ วางมุมซ้ายมุมขวา หรือจะวางตรงกลางไปเลยก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ อันนั้นคือการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ คราวนี้ถ้าหากเราจะมาตั้งค่ากล้องโดยเฉพาะเนี่ยเราก็คลิกกล้องตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมาที่แท็บเว็บแคมนะครับ หรือถ้าเราจะคลิกตรงรูปไมโครโฟน เขาก็จะมาที่การตั้งค่า sound นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คือเข้าไปที่เดียวกัน จากนั้นเมื่อพร้อมที่จะ record นะครับ ก็กดปุ่ม REC ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าก่อนที่จะเริ่มการบันทึกก็เราก็เปิด PowerPoint นะครับของบทเรียนที่เราจะบันทึกหน้าจอนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้โหมดเต็มหน้าจอของตัว PowerPoint นะครับ แล้วก็ มาเปิดการบันทึกตรงนี้นะครับกด1ครั้งนะครับเขาก็จะนับ3 2 1นะครับ แล้วเราก็ยุบตัวนี้ลงไปจากนั้นเราก็เริ่มทำการสอนนะครับ เราก็สอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเสร็จสิ้นแล้วเราก็ กดปุ่ม Escape แล้วก็ เปิดตัว Bandicam ขึ้นมา จากนั้นก็ คลิกตรงนี้1ทีนะครับ แล้วไฟล์ที่เราอัดหน้าจอเมื่อกี้นี้เนี่ยก็จะขึ้นมาบนสุดในแท็บวิดีโอนะครับข้อดีของโปรแกรมตัวนี้ดีมากๆเลยก็คือว่า กด stop ปุ๊บได้วิดีโอปั๊บนะครับไม่ต้องไป render ไม่ต้องไปแปลงไฟล์ใดๆนะครับเพราะว่าไฟล์ที่ได้เนี่ย เขาจะเป็น .mp4 อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไปอัปโหลดได้เลยนะครับหรือเราจะไป ตัดหัวตัดท้ายก็ได้นะครับโดยการกดที่ปุ่ม edit นะครับเขาก็จะเรียกตัวโปรแกรม bandicut ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถแก้ไขด้วย bandicut ได้นะครับ ซึ่งตัว bandicut นะครับก็สามารถเลือกได้ทั้งการ trim นะครับการ trim ก็คือการตัดส่วนหัวส่วนท้ายนะครับอย่างเราพอใจที่จะเริ่มตรงนี้นะครับ เรากด play มาจนถึงจุดที่เราจะเริ่มแล้วนะครับเราก็ mark ตรงนี้เป็นจุด เริ่มต้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูตรงส่วนท้ายๆนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้เป็นส่วนท้ายนะครับเราก็ กดปุ่มนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นการตัดหัวท้ายแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่ม Start เพื่อที่จะเซฟไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็ Start อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ รอจนกระทั่งเขาขึ้น คำว่า finish นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ขึ้น complete แล้วก็ข้างล่างเนี่ยขึ้นเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วแล้วก็กด close ไปนะครับแล้วก็ปิดตัว bandicut ไปได้เลยนะครับ จากนั้น มาดูที่ Bandicam นะครับเขาก็จะ มีไฟล์งอกขึ้นมา1ไฟล์นะครับก็คือ ตัวข้างบนสุดนะครับที่โผล่ขึ้นมาเราก็เอาตัวข้างบนสุดเนี่ย ไป อัปโหลดได้เลยนะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะตั้งค่าใน bandicut ไว้นะครับให้ เขาเซฟไฟล์หลังการตัดแต่งไว้ที่อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือหน้าตาของ Bandicut นะครับ เข้ามาคู่กันนะครับ การที่จะตั้งไฟล์ ที่เราแปลงแล้วจาก Bandicut เนี่ยหรือไฟล์ที่ตัดแต่งแล้วให้ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการ เข้าไปที่ configuration นะครับ แล้วก็มาที่ output นะครับ แล้วจากนั้นก็ browse เพื่อที่จะเลือกโฟลเดอร์ปลายทางก็ได้นะครับ อย่างในกรณีของผมเนี่ยผมเลือกให้เขาบันทึกไปที่ desktop นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ เราก็เลือก desktop สร้างโฟลเดอร์ใหม่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ จากนั้นก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้น แล้วก็เลือก select folder นะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเวลาที่เรา จัดการกับไฟล์ใน Bandicut ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มาเกะกะในหน้าของ Bandicam นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่า ชอบวิธีไหนมากกว่ากันนะครับ สำหรับการแนะนำเบื้องต้นของการใช้ Bandicam และ Bandicut ใน part นี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าหากมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมครับ